ครีมกระปุกเดียวจบลบทุกฟ้าต่างทุกรอยก่อนนี้นะคะพี่ออยเนี่ยมีปัญหามากนะคะหน้าเนี่ยจะเป็นปื้นๆดำๆเหมือนเอา่านมาทาเลยแล้วก็ที่สําคัญนะคะไม่กล้าจะออกไปไหนเลยกล้าถ่ายรูปเลยเพราะว่าหน้าเป็นฝ้าดํามากหน้าเป็นฝ้าดํามาก ครีมตัวไหนที่คิดว่าดีนะคะเขาโฆษณามาเนี่ยพี่สั่งซื้อเลยนะ<อ>แพงแค่ไหนพี่ก็ใช้เเป็นไง,นไงแต่ใช้แล้วไม่เคยเห็นผลเลย<ะ>ไม่เคยเห็นผลเลย<ะ>หลังจากนั้นน้องเนปมีเพื่อนสนิทแนะนําครีมตัวหนึ่งเป็นครีมเกลือชมพูจากมิสิตพี่อ่ะลองใช้กระปุกแรก<ะ>เห็นผลเลย<ะ>หน้าเี่ยเนี่ยฝ้าเริ่มจางลงริ<อ>้วรอยก็ตื้นขึ้นเริ่มขา สองกระจบทุกเท้าเลยนะค่<ฮ>ะ้าหายตอนนี้เริ่มมั่นใจขึ้นค่ะพ <โฮ S 1> ี่ย้อยก็เริ่มแบบถ่ายรูปเริ่มไปหาเพื่อนเริ่มเข้าสังคมเรียกว่าใช้ตัวนี้เลยตัวนี้ตัวเดียวอยู่เลยค <ฮะ S 1> ่ะแค่แก้ฝ้าหน้าก็ใสแล้วค่ะอยากให้ทุกท่านลองเปิดใจใช้ดูนะคะโอ้โหฟังแบบนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะว่านี่คือนวัตกรรมครีมเกลือชมพูนะคะของแบรนด์นิสิตที่สาคัญสุดนะคะวันนี้โปรโมชั่นของเรานะคะคุณได้ไปเลยถึง5กระปุกจากปกตินะคะ1980เหลือแค่990บาท เท่านั้นนะคะและไม่พอนะคะเซตนี้นะคะเขาจะมีตัวนี้เลยนะคะเป็นสบู่นิสิตนะคะที่เอาไปใช้ดูแลผิวหน้าให้ลดูกระจ่างใสลดริ้วรอยต่างๆให้กับคุณได้ด้วยอันนี้ฟรีนะช่องทางการสั่งซื้อดังนี้เลยนะคะที่หมายเลขนะคะ021193299นอกจากนี้นะคะเราจะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะ <S <S คุณผู้ชมสามารถที่จะคลิกลิงก์ไปได้เลยตอนนี้นะคะแล้วคุณก็จะได้โปรโมชั่นที่ดีแล้วก็ว้าวขนาดนี้